สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องสัตว์เลี้ยง เราก็จะมาเล่าถึงสัตว์ที่เลี้ยงไว้ในบ้าน แล้วทุกคนล่ะ เลี้ยงสัตว์อะไร ช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ในความเป็นส่วนตัวนั้น เราก็ชอบหมากับแมวอยู่แล้ว และในวันนี้เราก็จะมาเล่าถึงเรื่องหมา หมาเราเลี้ยงไว้สองตัว ชื่อ วัดกับวา สาเหตุที่เราตั้งชื่อแบบนี้ก็เพราะว่าเรานั้นเอามาจากที่วัด ที่วัดเราก็จะมีหมาจรเยอะ เราก็เลยเอามาเลี้ยงซะเลย แล้วเราก็ยังมีสัตว์เลี้ยงอีกมากมาย เช่น ไก่ และสัตว์ที่ไม่ได้รับเชิญแต่ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นั่นก็คือเขียดตาปาด เขียดตาปาด เราอาจจะคิดว่ามันน่ารักดี แต่ในความเป็นจริง อาจจะไม่น่ารักเอาซะเลย เฮ้ย เป็นยังไงกันบ้างคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย